ลูกข่าวนุ่น
เหรอ วันนี้น้องเซตพีจะพาไปเที่ยวไหนคะ
ไป ผู้
อืม
เข้าไปแล้วนะ
เหรอ
อ่า
นะ
น้ำพุเหรอ
นะจะพาน้องเซตพีไปเที่ยวน้ำพุร้อนสันกำแพง พีท เข้าป่า
เข้าป่าเลยล่ะเข้าป่าเลย
เออ เข้าป่าเลยนะ
เข้าป่า
พาเซตพีทเข้าป่า
ใช้ปีนเข้าป่าเลยนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาทำอะไร มาเที่ยวน้ำพุร้อน มากินข้าวก่อนนะ นี่มาแล้ว ขอบคุณครับ นี่ตำหมูยอด้วย
มาหนู นั่นน่ะ
อร่อย นั่งดีๆเลยป๊าป๊าหยิบข้าวไข่เจียวน้องพีทมาแล้วนี่ไข่เจียว ป๊าป๊าทำให้นะ น่ากินมากเลย
สายคล้องแมสข้อมือ lollipop สวยๆ น่ารัก หรือจะคล้องเป็นสร้อยคอก็ดี สไตล์วัยรุ่นมาแรง สีสันสดใส มีให้เลือกหลายแบบ หลายสี ราคาไม่แพง สนใจติดต่อ add ไลน์มาที่ Khim Jutamas KHIMJUTAMASS หรือ Instagram loli loli lollipop เป็นภาษาอังกฤษนะครับ สั่งมากันเยอะๆนะครับ
นี่ซื้อตั๋วแล้ว
ไปดูน้ำพุก่อน
นี่เหรอ ไม่จะ แม่มาใหม่หรอ
ไปดูน้ำพุก่อนนะ
ลงน้ำพุก่อน
อ๋อ นี่ไงเขาให้รถจอดตรงนี้
ทางนี้ลูกทางนี้พีทมานี่
เลย
แล้ว วันนี้เราจะพาน้องเซตพีไปดูน้ำพุร้อน
ไปต้มไข่
ไปต้มไข่กันนะ ไป
ไม่ต้องกาวางเลย
ฮะ
ไม่ต้องกาวางเลย ไม่อยากไม่จะไล่มาใหม่น่ะ
<laughs> มีของเล่นด้วย
มีของเล่นด้วย
ใช่นู้นตรงนู้นมีออกกำลังกายด้วย
ไปด้วยน่ะ
น้ำพุร้อนสันกำแพง เดี๋ยวเราไปดูน้ำพุร้อนก่อนนะ
เอาขาจุ่มแล้วลูก เร็ว จุ่มเลย เอาจุ่มน้ำร้อนเลย
น้ำอุ่นน้ำอุ่นตรงนี้ไม่ร้อนเลย ตรงนี้ไม่อุ่นเลย
เย็นเหรอ
เออ มันต้องตรงนู้น
นั่งตรงนู้นดิ
แต่ก็อยู่นิดหน่อย พอได้อยู่ ให้ลูกปรับขาก่อน
เย้
กินสิ น้ำพุร้อนเหรอ ต้องอย่างนี้
เดี๋ยวโดนคนอื่นเขา
ไปเดี๋ยวเราขยับไปตรงนู้นกัน เดี๋ยวเขาแบบนี้เก็บหน้าก่อนนะ
นี่ไงป๊ามาตรงนี้ ป๊าเร็วข้ามมาตรงนี้
พูดอะไรลูก
เร็วขาแช่เลย นั่งเลย <laughs>
อย่าตีน้ำอย่าตีน้ำอย่าตี
อุ่นปะ
อุ่นอุ่น ไม่อุ่นมากตรงนู้นน่ะอุ่นเยอะ ตรงนู้นน่ะร้อน แช่น้ำอุ่นเหมือนกัน อ๋อน้ำพุร้อน
นี่ แช่เท้านั่งตรงนี้ได้นะคะ นี่ มาเลย นี่แช่เท้านั่งตรงนี้ได้ พี่ไปดูควันน้ำพุนู่นแล้ว
นี่สันกำแพง
นู่นนู่นนู่น นี่เร็ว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  นี่ เนี่ยเขาให้เอาไข่มาต้มตรงเนี้ย
ใช่
นี่ดูสิ
เนี่ยดูดิดูเขาต้มดิ
เอาไข่ห้อยเหล็กตะแกรงตรงเนี้ยแล้วต้มน่ะ
เห็นไหม
นี่
เนี่ยน้องพีทยืนดูเนี่ย เนี่ย ยิ้ม น้องพีทยืนดูเห็นไหม
เขาไข่ต้มเต็มเลย
ระวังหล่นโอ้ดูดิดูควันดิ
โอ้โห น้ำพุร้อนใต้ดินพุ่งแล้ว
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวรอก่อน เจ็ด เจ็ดรอป๊าป๊าด้วย นี่จะไปมุมนี้เลย
มาถ่ายรูปไข่
เนี่ยรอถ่ายรูปไข่อยู่ ไปถ่ายรูปกันไปถ่ายรูปกับไข่ก่อน
ไปแล้ว
เดี๋ยวรอพี่เขาก่อนรอก่อนนะ ต่อคิวต่อคิว ถ่ายรูปก่อน ไข่ยักษ์ ไปลูกเคสมาเร็ว ไป มาเร็ว ยิ้ม กอดไข่มองแบบนี้มองแบบนี้ ไหนอิสาเด็กเลยยิ้ม
เฮ้ยมีสระว่ายน้ำเด็กด้วย สระว่ายน้ำแร่
อันนี้ชอบ ปั๊มปั๊มปั๊ม ไปเล่นของเล่นกันได้ปะ
ขึ้นมาเลย
ขึ้นมาเลย มาเลย ชู2 นิ้วด้วย
เร็วไปไหมไปไหมไปไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ลงอันนี้เพื่อนขึ้นเลยขึ้นเลยกับเพื่อนเลย
เร็ว
2 นิ้วหน่อยโอ้โหเก่งเก่ง
ไปเลย ทางนู้นทางนู้นลูก ไหนเจ๊เอ๋ ไปเลย
ได้ไปอันอื่นมั่งไปอันอื่นมั่ง
ไปชิงช้าไป
นี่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 นั่งกับป๊าป๊า
นั่งกับป๊าป๊า
อันนี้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  นั่งเองนั่งเองนั่งเอง หนึ่งสอง จับ
ล่วงนะ
จับดีๆนะเอ้า จับดีๆนะเอ้าเอาหล่นนะเอ้าเอา เอาเอา
พีทเล่นไม้โยกไหม
ป๊าป๊าบอกแล้ว
พอแล้วไป
กลัว
มานี่แล้ว
นั่งนี้ ไปนั่งฝั่งโน้นไปนั่งฝั่งโน้นไปนั่งฝั่งโน้นไปนั่งกับแบบนี้
มาควบไปเลย
นั่ง นั่ง จับไปนะเอายัง หนึ่งสองเอ้ย เอาขาเข้าร่องนี้ไว้ดิ ขึ้นทางนู้นขึ้นทางนู้น
ฉันไม่ใส่รองเท้านะ
เอาเร็ว
ระวังลูกเดี๋ยวก่อน
เร็ว
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
รอเพื่อนก่อน
รอเพื่อนก่อนอ่ะไป
ไป
ทางนี้ลูก มาเป็นไอติมอะไรเนี่ย ป๊อปแตงโม ของชอบน้องเซตพีเลยเอายังหนึ่งสอง นี
กินเล่
กินเลย
ย
พักเอาแรงก่อนนะเดี๋ยวเดินใหม่ อร่อยไหมคะ
หนูเจ็บมือเลยล่ะ
อืม
อร่อยไหมคะ
อ่า
คนเยอะแยะเลยวันนี้ มาเที่ยวน้ำพุร้อนกันเต็มเลย โดดโดดเอายังมา
อันนี้มันรูปเห็ด
ไข่
เห็ด
ใกล้ไหมไปดูใกล้ไหมบอกไข่ทองคำ
<laughs>
เห็ดเขาจะมาโชว์ทำไมเพราะว่าเขาดังเรื่องไข่ นี่ลง ไข่เงินไข่ทองนี่ไง
โอ้
เห็นไหมนี่พีชชี้ไข่หน่อยอันนี้สีอะไรสีทองนี่ไข่ทอง
ไป
ปึ๊บ มาเอายังมาแข่งกับป๊าป๊าอ่ะนี่ มานี่เดี๋ยวเอาหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า อ่ะหก หก เจ็ด
ไป
แปด <laughs> ปึ๊บเก้าสิบเย่ เอาอู้อู้อู้
นู่นไปอาบน้ำแร่นู่นเฮ้ยมีน้ำแข็งใสด้วย
มีแช่น้ำแร่ด้วย มีแต่ผู้หญิงไม่เห็นมีผู้ชายเลยอันนี้ของผู้หญิงหรือเปล่าน้ำแร่สุขภาพอะ
อืม
อ๋อนี่ไงมีผู้ชายอยู่
ไปดิไปดิ
ไปไหนลูก
ไปแช่น้ำแร่
อ่ะหลบก่อนลูกหลบทางก่อนค่ะ
ไปไหนลูก
ไปไหน
มาเดินตรงนี้ลูก
อย่าวิ่งเร็วนะเดี๋ยวล้ม
น้ำตก
ฮัลโหล
อะไรวะพี่เชฟอ่ะ
อ้าว วันนี้น้องเซนพี่ลาไปก่อนนะคะบายสวัสดีค่ะ